สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางโค้งสุดท้ายพ่อชลบุรี พ่อเพิ่นนัดไว้แต่เมื่อวาน น้ำเชียร์ก็เลยผิดนัดพ่อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่านัดกันกับ FC กับพ่อแล้วว่าวันที่ 12 พ่อจะปล่อยโค้งสุดท้ายให้ค่ะ พอดีน้ำเชียร์เดินสายทำบุญเก้าวัดแม่ค่ะท่านผู้ชม ก็เลยผิดนัดกันกับพ่อค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพ่อกับ FC ค่ะ มาค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 13 ค่ะ ก็ยังบ่ทันได้ออกดอกเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปเอาบุญมาฝาก FC ต้อนรับรางวัลที่ 1 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ เอาคลิปนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายพ่อชลบุรี ขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหล
พ่อสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดี สวัสดี
พ่อสวัสดีปีใหม่ไทยเด้อค่ะพ่อ ค่ะ เอาบุญมาฝากค่ะ อันเมื่อวานนี่ผิดนัดไปอันทำบุญเก้าวัดพ่อ โอ้ย ภาคอีสานเฮาวัดไกลกันมากพ่อ ที่จะไปฮอดแต่ละวัดพ่อ โอ้ เมื่อยทั้งหอบลูกหอบเต้า
<laughs> ลูกสองลูกเถอะ
ลูกสองลูกกันแล้วพ่อ
<laughs>
อันบ่เอาไปกะบ่ได้พ่อ เพราะว่ามันติดกันคักแล้วพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ ติดกันคักแล้ว แกะบ่ออกพุ้นล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาพ่อ คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะพ่อ
แม่นแม่น
ค่ะ มาพ่อ บนเฮาตัวใดค่ะ
เอาบนเนาะ สามตัวเลยเนาะ
ค่ะ
754
เขาเปิดแล้ว
ค่ะ 754 ค่ะ
751
751
701
701
753
753
307
307
651
651
หมดละ
หกชุดค่ะท่านผู้ชม สามตัวตรง แต่ว่ากลับนำแน่เด้อค่ะท่านผู้ชม กลับนำค่ะ
เน้นสดนิดนึงหนักๆ เลยอะ
เน้นติดหนึ่งหนักๆ ค่ะ เน้นติดหนึ่งก็จะมี 751 701 651 นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เอาพ่อ 651 น้ำเชียร์นึกว่าแม่นสิบ่มีผู้ใดประกบแล้วดิพ่อ
<laughs>
ค่ะ เพราะว่า แม่ กทม. แม่พ่อ เอาน้ำเชียร์เขียนไว้นี่ แม่ กทม. กับประกบคือกันพ่อ
นะ
ค่ะ 165 นี่แม่พ่อ โอ้ย ตัวเดียวกันพ่อ แต่ว่าสลับกันซื่อ
แม่นแม่น
165ของอีพ่อเพิ่น
พ่อฝาก ไอ้พ่อฝากเลขล่างไว้จักสี่หางนะ
เลขล่างพร้อมเด้อค่ะ
มันของใจไหมครับ
ตัวใดพ่อ
05 09
สุโอ้ย05 09
85 80
85 80
อันนี้เน้นตรงเด้อ
เน้นตรง เน้นตรงค่ะท่านผู้ชม เน้นตรงค่ะ ชุดเก่าก็อย่าถิ่มนะค่ะท่านผู้ชม
แมนแมนคือเก้าไว้นั่นนะ
ชุดเก่าก็อย่าทิ้งค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม พ่อชลบุรีค่ะ เป็นไงพ่อทางพุ่น
กำลังตีเล่นกันละ
อันเปิดเพลงม่วนฮึบๆบ่
กำลังอยู่
ค่ะพ่อได้ออกไปนำหมู่บ่พ่อเฮือนอยู่แต่ในเฮียน
มันบางทีก็จะออกไปโยออกไปนั่งเบิ้งเขาเล่นอยู่หน้าห้างนี่นะ
โอ้ ค่ะ
<laughs>
อันคือบ้านเฮาบ่พ่อหรือว่าคักกว่าบ้านเฮาอยู่ทางพุ่น้
โอ ยคักคัก
อืม
เล่นกันคักเล่นบางทีเลิกบางทีเที่ยงคืนพุ่นอ่ะ
<laughs> ผู้ใดจะไปหดอยู่หั่น หนาวก็หนาวอยู่พี่
โอ้เล่นกัน เล่นวนกันไปวนกันมาเล่นอ้อมไม่บางแสนแล้วทะลุออกมาอ่างสินะออกมาก็มันก็ไปต่อตี โค้งไอ้ไส้โอ้โค้ง เลี้ยวไปเล่นกันดีกะ
โอ้สรุปว่าคักกว่าบ้านเฮาตัวนี้บ้านเฮามันบ่ค่อยมีน้ำพร้อมเนาะพ่อ
โอ้ยอันนี้น้ำแพงไปไหนมันคนไม่สิเล่นน่ะเนาะ
ค่ะ
ถังละ70 80ถังละ150มันก็ซื้อ
โอ้ซื้อน้ำเล่น
ซื้อนางเล่นกัน
โอ้ค่ะ เป็นตาม่วนอยู่ค่ะท่านผู้ชมอยู่ทางชลบุรีค่ะ แต่ว่าบ้านเฮาก็ คักคือกันพ่อแต่ว่าฝนตกพ่อ
อืม
ฝ
เอาห้องน้ำถึงไว้บ่
นตกบัดนี้ผู้ใดจะมาให้หดล่ะพ่อ มีแต่ด่ากัน
<laughs>
<laughs> มันหนาว ค่ะ หมู่บ้านนังคักดิพ่อวันที่12นั่น
อืม
ฝนตก
นี่ รถโอ้ยรถแบบขยับอะไรเลยรถอ่ะ
โอ้หมู่บ้านนี่บ่พ่อ
ลูกไปบ่ฮอดบ้านไหม
หมู่บ้านบ่ค่ะ
อืมไปได้ยังไม่ถึงครึ่งทางแล้ววนต้องวนกลับอ่ะ
โอ้คนจะไปลงทะเล
อืม
โอ
มันสิไป้เที่ยวพวกเที่ยวบ้านเที่ยวอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อเพราะเขาเจ้าสิกลับบ้าน
เออมันกลับบ่ได้รถมันติดหลาย
โอ้ย เทศกาล
เลยกลับมาอีกมาบ้านเก่าดี
กลับไปบ้านเก่า <laughs>
<laughs>
เอ้าจั่งใดกะน้ำเชียก็สิอวยพรให้พ่อปีใหม่ไทยขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงเด้อพ่อ
อ่า
ค่ะ เป็นที่ปรึกษาแนวทางตัวเลขให้น้ำเชียกับ FC ตลอดไป และตลอดปีและตลอดไปเด้อพ่อ
อ่าโอเคโอเค
ค่ะ
สาธุ
ค่ะ อยู่ดีมีแรงพ่ออายุมั่นขวัญยืนเด้อค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะท่านผู้ชมปล่อยต่องวดเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ค่ะ อย่าถิ่มนะคะท่านผู้ชมต้องมีให้เห็นเอาไปเทียบเอาค่ะ เลขบนล่าง อันนี้ปล่อยแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งอีกค่ะ นี่เนาะไม่น่าลงทุน
แม่นดับล่าง
เห็นดับล่างแล้วแอบยิ้มอยู่เด้เฒ่าชุดหนึ่ง นี่ไหมตีลังกาไหม
อ๋อ เก่าเก่าติ
เพิ่นดับตลอดเฒ่า
วันนี้ผ่าน
เดี๋ยว จะเฝ้า ไทย FC เบิ่งไปพร้อมกัน มาค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายเอาบนก่อนเนาะ ค่ะบนพอให้3ตัว กลับน้ำแน่ก็ได้เด้อค่ะ754 751 701 753 307 651เน้น3ชุดเด้อค่ะ751 701 651ค่ะสำหรับล่างเด้อค่ะ ล่าง พอเพิ่มเด้อค่ะ ชุดคาใจเน้นตรงเด้อค่ะ05 09 85 80ค่ะ สี่คู่นี้ก็อย่าถิ่มเด้อค่ะหรือว่า มักชุดใด ก็เอาชุดนั้นเด้อค่ะท่านผู้ชม มักชุดใดก็เอาชุดนั้น ค่ะ พ่อชลบุรีเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาน้ำเสียจะให้ FC เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ เบิ่งชุดนี้ เท่า
โอ้ กลับกันซื่อๆเด้นี่
เดี๋ยวเพิ่นท่านได้เห็น เบิ่งคลิปกันเด้อค่ะ
แม่น
เพราะว่าน้ำเสีย ไล่อัดเพิ่นเพราะว่าผิดนัดเพิ่นน่ะนะ
ครับ
ค่ะเราก็จะมาตัดคลิปจะค่อยจะตามคิวลงนั่นแหมค่ะท่านได้เห็นของกันจักคนค่ะ เลข เบิ่งค่ะ เอาให้ FC เบิ่ง มีอีกค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
85
ค่ะ ส่วนแม่กทม มีอีกค่ะ
09
เบิ่ง80 09
ครับ
บาดนี้ก็สิว่า พอติ เพิ่นดับเก้าเก้าตลอดแหม
วันนี้เพิ่นบ่ดับ
นี่แม่เฒ่าเพิ่นบ่มีเลยเก้าเก้านะ
ครับ
แต่ว่าก็เก้าเก้ามันเป็นเลขที่ออกยาก อันใดก็บ่ยากดอกค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ มีอีกนี่ไหม
09โอ้เลขติดเก่าหลายครับ
มีอีก แม่น นี่ เดี๋ยวถ้าเลขผ้าป่าเนาะค่ะท่านผู้ชมถ้าเลขผ้าป่าวันที่14จะพากันไปแห่ต้นเงินเด้อค่ะ
ครับ
FC ขอบคุณน้ำใจ FC เพิ่นก็ ส่ง มาทำบุญทุกมื้อค่ะท่านผู้ชมทุกมื้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เลขสามตัวชนกัน แม่กทม ลงไปก่อนหน้านี้ค่ะ น้ำเชียร์ว่าเลข 651 156 สลับกันนี่ค่ะท่านผู้ชม คิดว่าสิบ่มีแล้วที่ว่า 65 จั่งซี้ค่ะ ของแม่กทม เลขแปลกๆ เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่มาชนกันอีกค่ะ แล้วพ่อก็คาใจเลขล่างสี่โต สี่คู่ บ่ต้องกลับพร้อมค่ะท่านผู้ชม ไม่ต้องกลับค่ะ ไม่ต้องกลับ ไปชนกับเวลาที่น้ำเชียร์ไปอันเก้าวัดเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ไปชนแม่กทม ชนพ่อนนทบุรีอีกค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ นำเสนอก็พอเป็นแนวทาง เลขชนกันก็มีสิทธิ์ที่สิหลุดได้ มีสิทธิ์ที่สิมาได้คือกันค่ะท่านผู้ชม แต่ก็ขึ้นอยู่กับเอฟซีรับชมรับฟัง ว่ามักคือบ่มักเด้อค่ะ น้ำเชียร์กับเซียนก็เสนอเป็นเพียงแนวทางให้เอฟซีได้ชมไปแต่ละมื้อแต่ละคลิปไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ